What I Eat in a Day มาแล้วค่ะสำหรับวันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่กินตามใจตัวเองสุดๆเลย แต่มาดูกันว่ากินแบบนี้ตลอดทั้งวันแล้วน้ำหนักจะลงได้ยังไง ใครอยากรู้ก็ไปตามกันดูได้จากคลิปนี้ค่ะ
โดยปกติมื้อแรกของวันนะคะเมย์ก็จะกิน 2 ตัวนี้ เป็นตัวเวย์โปรตีนรสช็อกโกแลตนะทำให้อิ่มแล้วก็อยู่ท้องกับตัวทดแทนมื้ออาหาร คือเมย์จะกินคู่กันเมย์จะไม่กินแค่ตัวใดตัวหนึ่ง ก็จะกินอันนี้ 3 สกู๊ปสกู๊ปละ 10 กรัม รวมเป็น 30 กรัม แล้วอันนี้เนี่ยก็จะกิน 2 สกู๊ปสกู๊ปละ 10 กรัม รวมเป็น 20 กรัม แล้วก็ใส่น้ำประมาณ 300 ml ค่ะ มันก็จะค่อนข้างอยู่ท้องเลย แล้วก็ได้ปริมาณโปรตีนที่ตัวเมย์ค่อนข้างเพียงพอแล้วในแต่ละวันนะคะ แล้วเมย์ก็จะไปกินเนื้อสัตว์แบบเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยอยู่แล้วด้วย แต่ว่าวันนี้น่ะก็จะเป็น what I eat in a day เวอร์ชันที่เมย์ไม่ได้กินเวย์โปรตีนทุกคน มาดูกันว่าถ้าไม่ได้กินเวย์โปรตีนเมย์จะกินอะไรบ้าง
จริงๆ วันนี้เมย์ตื่นตั้งแต่เช้าค่ะ ตั้งแต่ประมาณ7โมงกว่าๆแต่ว่าไม่ได้กินอะไรเลย อันนี้ก็เป็นนิสัยส่วนตัวของเมย์เองนะคะ แล้วเมย์ก็ดื่มน้ำเปล่า จนมาสิ่งแรกที่กินจริง ๆ ก็คือกาแฟดำค่ะทุกคน กาแฟดำที่เห็นตรงนี้ใช้วิธีการ pour over นะคะ หรือการ drip นั่นเองทุกคน เป็นเมล็ดตามใจของเราตาม feel ของเรา มันให้ความสดชื่นที่ดีมากๆ และที่สำคัญมันไม่มีน้ำตาล แล้วเวลาเมย์กินแบบนี้ค่ะ มันลดความอยากอาหารไปได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลย อย่างแรกที่เมย์กินเนี่ย เมย์กินตอนประมาณบ่าย3โมง13 นาทีนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถไปปรับใช้ตามร่างกายของตัวเอง หรือตามเวลาการใช้ชีวิตของตัวเองได้เลยช่วงนี้เมย์ติดของหวานนิดนึงค่ะ เมย์ก็เลยกินเป็นชาเลดี้เกรพีชนะคะ มันจะมีไซรัปเบาๆนิดนึง มันจะไม่ได้หวานมาก มันเป็นความหวานสดชื่นที่มันกำลังพอดี มันมีความเปรี้ยวนิดๆ มันก็เลยเหมือน boost energy ให้เราอะ happy มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เหมือนได้น้ำตาลด้วย แต่ว่ามันไม่หวานเกินไป อันนี้คือข้อดีเลย ซึ่งอันนี้เมย์กินตอนประมาณ5โมงเย็นค่ะ มาถึงมื้อใหญ่มื้อนี้นะคะ ก็คือการกินข้าวยำไก่ทอดของ KFC ค่ะ ไม่พอมีโคสลอแล้วก็วิงแซบด้วย วิงแซบเนี่ยเมย์จะกินแค่ 1 ชิ้นนะคะ เอามากินกับข้าวยำไก่ทอดค่ะ แล้วก็มีน้ำเป๊ปซี่แม็กเพิ่มเติม อันนี้กินตอน5โมง50 นาทีนะคะ เวลากินเนี่ยเมย์จะกินโคสลอจนหมดเพราะว่าเป็นอะไรที่ชอบส่วนตัว ส่วนข้าวยำอ่ะเมย์กินไม่หมด ส่วนใหญ่จะเน้นกินเป็นผักยำที่เขาให้มานะคะแล้วอันนี้เมย์เพิ่มเติมนิดหน่อยละกันสำหรับใครที่เป็นเหมือนเมย์ช่วงที่ผ่านมาก่อนที่เมย์จะกินไก่ทอดวันนี้เมย์ไม่ได้กินของทอดมาสักพักใหญ่ๆแล้วเหมือนมันไม่ได้อยากอะพอมากินในวันนี้หลังจากกินเสร็จมันรู้สึกจุกท้องมากแล้วรู้สึกผะอืดผะอมเหมือนเหม็นหืนน้ำมันอะทุกคนทั้งๆจริงๆมันก็ไม่ได้ทอดแล้วมีน้ำมันค้างอะไรขนาดนั้นอะซึ่งถ้าเกิดมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นนะคะเมย์แนะนำว่าหลังจากนี้ไปอะเราก็คือกินพอให้หายอยากก็พอไม่จำเป็นต้องกินให้มันแบบจุกท้องอิ่มขนาดที่เมย์กินวันนี้นะคะ และนี่ก็คือ what I eat in a day ในเวอร์ชั่นของการที่เป็นคนอ้วนและติดกินของมันของทอดของหวานชอบกินเป็นที่สุด แล้วก็ชอบกินเบเกอรี่มากๆนะคะ ใครที่ไม่มีกำลังใจเลย ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ไม่มีแรงผลักดันเลย ฝากติดตามซีรีส์นี้ด้วยนะคะ กับชาตินี้ฉันจะผอมไหมนะ เมย์ตั้งใจจะ on ให้ได้มากที่สุดบ่อยมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะอยากจะเคียงข้างกับเพื่อนๆที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มี motivation ในการจะลดน้ำหนักเลย อยากให้ลุกขึ้นมามีกำลังใจ แล้วเราค่อยๆทำไปด้วยกันสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ รวมถึงกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเมย์แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ทำคลิปประมาณไหนอีกคอมเมนต์ไว้ได้ค่ะ